เห็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นป่าอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเหยียบเหยียบ หลายค่ะพี่น้องเอ้ยพู้นพู้น ลงไปฮอดพู้นจ้ะ แม่นเบิดเลยจ้ะพู้นแนมเห็นบ่จ้ะเห็นลำไรลำไรเป็นทางเลยจ้ะ อันนี้คือเห็ดเฟืองบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ขาเขาเจ้าก็คือ ดอกเขาเจ้าก็คือ นี่จ้ะ ดอกตูมเขาเจ้า บ่ฮอดโรงเรียนง่ายดอก เนี่ยพี่น้องดอกตูมๆมัน หลายหลายจ้ะ กำลังสิขึ้น โอ้ยพี่อยู่ข้างหลังพี่ ขึ้นจ้ะพี่น้องเขาเจ้าเตะทิ้งเนาะ โอ้ นี่จ้ะ เนี่ยคือเนาะจ้ะ คือเห็ดเฟืองบ่ผู้ใดว่าบ่แม่นเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองอิตาลี อืม เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดอีหยังเกิดเป็นทางไปมันจ้ะ ไปเป็นทางไปจนฮอดป่า เห็นอยู่บ่จ้ะขาวๆพู้น ดอกน้อยๆตุ่มๆดอกจ้ะพี่น้องเกิดเป็นป่าเป็นทางไป ดอกน้อยๆขาวๆตะมุตะมิจ้ะพี่น้อง คือเห็ดเฟืองนี่ เอ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ยพู้น เป็นทางไปเลยจ้ะ หลายคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ด เอาเห็ดมาให้เบิ่งถ้าแม่นกินได้เก็บได้นี่คือสะอ่อนเน้นคักเนาะจ้ะ สะออนจ้ะพี่น้อง เป็นหมู่อยู่ ไล่ตานำเนี่ยเด้อจ้ะ ดอกกำลัง เป็นตาแซ่บเลยจ้ะนี่ถ้าแม่นกินได้ อุ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง บ่น้อยๆเด้อจ้าพู้น สะออนนำแน่จ้ะถ้าแม่นกินได้เนาะโอ้ เอาความงามมาให้เบิ่งจ้ะ เป็นคนมักเก็บเห็ดอยู่แต่ว่าก็บ่ได้กินซุ่มสี่ซุ่มห้าเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเบิ่ง สวนสาธารณะจ้ะพี่น้องทางผ่านไปโรงเรียน แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ย่างอยู่นี่ เห็นเบิดอยู่บ่จ้ะ นี่จ้ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ หม้องนี้เขาจะเฒ่าแล้วจ้ะ เขาขึ้น โอ้ยเฒ่าแล้วก็มีจ้ะพี่น้องพี่ โอ้ย เขาเจ้าอยากเกิด จักแม่นเห็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ดอกจ้ะเห็นในโรงเรียนอยู่ สีนี่กินบ่ได้ หลายหลายจ้ะ เอาเห็ดเอาความงามธรรมชาติมาฝากจ้ะ